ความยาวนานของสถานศึกษาไม่ใช่เพียงแค่การก่อตั้งมานาน แต่วันนี้สถานศึกษามอบสิ่งใดไว้ให้กับแผ่นดิน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตอกย้ำจุดยืน การอยู่คู่กับสังคม จัดงาน แปดสิบ ปีแม่โจ้ ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ ธันวาคม งานในครั้งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายที่เราต้องมาสัมผัส โดยมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายๆส่วนด้วยกัน ตามผมมาดูเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับส่วนแรกนะครับนั่นก็คือการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ บริเวณศูนย์การศึกษาและการฝึกอบรมนานาชาติ อาทิการประชุมวิชาการประมง วิชาการภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม ตามมาดูในส่วนที่สองเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เราก็จะมีการจัดนิทรรศการผลงานและประวัติศาสตร์แม่โจ้ตลอดระยะเวลา แปดสิบ ปีที่ผ่านมา ณ บริเวณอาคารคุณพระช่วงเกษตรศิลป์นะครับ สำหรับในพื้นที่ที่สามนะครับ หากผู้ที่สนใจในเรื่องราวของความรู้ใหม่ๆ จากหน่วยงานภายนอก ต้องบริเวณนิทรรศการหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ณ อาคารพัฒนาวิสัยทัศน์นั่นเองนะครับ ส่วนผู้ที่สนใจในเรื่องราวของการประกวดงานนี้นะครับ เราก็จะมีการประกวดพืชและการประกวดสัตว์นั่นเองนะครับ สามารถส่งผลงานมาได้นะครับที่อาคารแผ่พืชนั่นเองนะครับ ส่วนในฐานะศิษย์เก่านะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับนั่นก็คือการจัดงานแม่โจ้คืนถิ่นศิษย์เก่าทั่วทิศสายใยผูกพันลูกแม่โจ้ณบริเวณสระเกษตรสนานนั่นเองนะครับ หากท่านใดสนใจในเรื่องราวของพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับทั้งสินค้าเกษตรอินทรีย์ ตลาดนัดสีเขียวในบริเวณถนนอินทนินนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของภาคบันเทิงก็มีความหลากหลายทั้งการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเชียงรายยูไนเต็ด พบกับการแข่งขัน มวยชิงแชมป์โลก การแสดงศิลปะนานาชาติ การแสดงบอลลูนนานาชาติ และความบันเทิงจากดาราศิลปินระดับชาติและนานาชาติ ณ บริเวณสนามอินทนินและพื้นที่โดยรอบนั่นเองนะครับ นี่คือพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับในงานเกษตรแม่โจ้ครั้งนี้นะครับ ครั้งยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมฉลองแม่โจ้ แปดสิบ ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน สวัสดีครับ
โอ้แม่โจ้ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพี่